สวัสดีครับกับสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ FC ร้านพิเนตรออดิโอทุกท่านนะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ สำหรับคลิปนี้ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพามาชมเป็นเซตของตู้มือหนึ่งนะครับเป็นคลิปประจำ วันอาทิตย์นะครับที่ 24 นะครับวันอาทิตย์ที่ 24 เดือน ธันวาคม 2566 ครับเป็นของแบรนด์ร้านนะครับตัวนี้เข้ามาใหม่เมื่อวานนะครับรอติดโลโก้นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่สนใจตู้มือหนึ่งนะครับ18 นิ้วนะครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับสำหรับตัวนี้เป็นไม้อัดแท้ 20 มิลนะครับตะแกรงหนาๆเลยทีเดียวนะครับตะแกรงฉีกนะครับ หูจับจะเป็นลักษณะซ้อไม้นะครับแล้วก็สลักตัวโลโก้ PN Audio นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับเอาไว้ใช้งานช่วงก่อนเทศกาลปีใหม่นะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับใส่ดอกด้านหลังนะครับสำหรับตัวนี้ในส่วนของขนาดนะครับสูง 80 ลึก 80 นะครับกว้างก็อยู่ที่ 56 57 บวกลบนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับ ตู้เบสนะครับเทอร์โบแล้วก็ BV นะครับมีทั้งเทอร์โบแล้วก็ BV นะครับมี 2 สูตรนะครับใส่แบนแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผม PN นะครับ ป้ายสีส้มๆนะครับ PN Audio นะครับท่านไหนยังมองหาอยู่นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสินค้ามือหนึ่งนะครับที่ร้านพิเนตออดิโอเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้รอติดโลโก้นะครับช่วงสายๆนะครับพนักงานเข้ามาเดี๋ยวติดโลโก้นะครับท่านไหนยังมองหาอยู่นะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ 095-224-6497 นะครับและก็ 087-421-7464 นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันเผื่อท่านไหนที่ยังมองหาครับเทอร์โบแล้วก็ BV นะครับค่าย <coughs> พิเนตออดิโอนะครับเป็นแบรนด์พิเนตออดิโอนะครับเป็นแบรนด์ร้านนะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของตู้นะครับตู้ ช่างน็อตมหาสารคามนะครับก็ยังพอมีอยู่นะครับเผื่อท่านไหนที่ยังขาดหายนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับโทร inbox เข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับมีจำหน่ายแล้วก็เทอร์โบแล้วก็ BV นะครับมีทั้ง2สูตรนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของตู้แขวนนะครับตู้แขวนแบรนด์ร้านนะครับเป็นสลักลูกปืนนะครับงานตัวท็อปของร้านนะครับเป็นสลักลูกปืนนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของสเปคคอนด้านหลังจะเป็นตัวหลบฝนนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันในราคาอยู่ที่ 2,300 บาทต่อใบนะครับเป็นตู้เปล่านะครับเป็นเซตตู้เปล่านะครับสำหรับตัวนี้งานสลักลูกปืนนะครับผมเป็นตู้มือหนึ่งนะครับท่านไหนที่ยังมองหา 12 นิ้ว1x1 ตัวนี้เลยนะครับสุดยอดนะครับน้ำเสียงนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตู้PS นะครับตู้ PS นะครับ เป็นลักษณะ มีรูเมาส์เสียบด้านล่างนะครับเป็นของค่าย N Audio นะครับ12 นิ้วนะครับสำหรับตัวนี้ผม ตัวโชว์นะครับใส่ดอกด้านในนะครับเป็นดอกเป็นลักษณะ แหลมจรวดนะครับแล้วก็จะเป็น ปาก 8x8 ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สภาพสวยนะครับตัวนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับท่านไหนที่ยังมองหาใบละ 1,300 บาทนะครับยังไม่รวมจัดส่งนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ15 นิ้วนะครับใบละ 1,500 บาทไม่รวมจัดส่งครับฝากไว้ด้วยละกันเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ power amp นะครับ power amp ก็จะเป็น j l e PV 23นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่แท่นละ 23,500 บาทนะครับผมฝากไว้ด้วยละกันเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับ power mix นะครับ312 ยังอยู่นะครับแล้วก็จะเป็น 512นะครับเป็น power mix ของ Yamaha แท้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับสะดวกสบายนะครับสำหรับตัวนี้เอฟเฟกต์แท้นะครับหวานๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ EMX นะครับ312 SC นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 13,500 บาทนะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัว EMX 512 SE นะครับ 16,500 บาทครับฝากไว้ด้วยแล้วกันเผื่อท่านไหนที่สนใจครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของคอร์สนะครับตัวนี้มาใหม่นะครับเมื่อวานคอร์สของ DB Mark นะครับเป็นรุ่น XCA 26 บวกนะครับสำหรับตัวนี้ 6,500 บาทนะครับพร้อมอุปกรณ์ครบนะครับแผ่น โปรแกรมนะครับแล้วก็เป็นสายครบนะครับอุปกรณ์ครบนะครับฝากไว้ด้วยกันเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับ DB Mark นะครับเป็นตัว XCA นะครับตัวนี้ 26 บวกนะครับตัวนี้ใช้งานปกตินะครับสภาพมือหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหาคอร์สดิจิตอลนะครับเอาไว้ใช้งานนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ 6,500 บาทนะครับสำหรับตัวนี้ฝากมาด้วยแล้วกันแล้วก็เป็นในส่วนของ ตู้ บริษัทนะครับเป็นตู้บริษัทเป็นตัว Vortex นะครับ WT 181นะครับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับตัวนี้เลยสุดยอดนะครับน้ำเสียงนะครับ Vortex นะครับหมอลำใหญ่ๆนะครับวงดนตรีใหญ่ๆใช้กันเยอะนะครับสำหรับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตู้พร้อมดอกนะครับ ใบละ 11,500 บาทนะครับเป็นสินค้ามือสองนะครับ 11,500 บาทนะครับขอบเหล็กนะครับสภาพตู้สวยนะครับตัวนี้สีเดิมๆนะครับสีเดิมๆนะครับ ยังไม่เก็บสีมานะครับผมสำหรับตัวนี้ตู้พร้อมดอกนะครับใบละ 11,500 บาทนะครับท่านไหนสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับตู้15 นิ้ว1x1 นะครับสำหรับตัวนี้ใบละ 1,000 บาทนะครับมีอยู่คู่หนึ่งนะครับท่านไหนสนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับฝากไว้ได้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่วงเช้านะครับผมของวันอาทิตย์นะครับที่ 24 เดือนธันวาคม 2566 ครับผม ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านไหนที่สนใจสินค้าตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับรับซื้อเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดนะครับรับออกติดตั้งนะครับเสียงตามสายนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนของ เครื่องปรุงนะครับก็จะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็น cross 2ทาง 3 ทางนะครับ EQ นะครับ DBX นะครับ Ashley นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Modify นะครับ BSS นะครับมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับ Effect นะครับ a d e s i นะครับ D4 นะครับ D4 ก็มีนะครับ ปลั๊กติด rack นะครับ 3,900 บาทนะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับสำหรับปลั๊กติด rack นะครับผม ขาดหายตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ